ก็ วันนี้เราก็เป็นวันแรกที่เราได้มา เปิดปฏิบัติธรรมเป็นครั้งแรกด้วยของอาตมาด้วยก็หลังจากที่ได้มีการศึกษามา ก็เลย อยากจะนำเอาสิ่งที่เราได้ศึกษามาเนี่ยมาปฏิบัติตามที่พระองค์ได้ทรง แสดงไว้ ทีนี้การเจริญ การปฏิบัติธรรม ก็คือการ เจริญสติ นะคือเขาจะใช้คำว่าการเจริญสติการเจริญสติก็คืออะไร การทำให้สตินั้นนะ มีกำลัง นะมีกำลังเพราะสติเนี่ย เป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะ ทำให้เราสามารถที่จะ ล่วงรู้หรือมีความสำรวมใน อกุศลกรรมที่อกุศลธรรมที่มันจะเกิดขึ้น ที่ประเด็นวันแรกของวันนี้ของการเจริญ การเจริญสมาธิเนี่ย ก็จะต้อง มากล่าวกันก่อนถึงพื้นฐานว่าการเจริญสมาธิเนี่ยมันเป็นอย่างไร การเจริญสมาธิเนี่ยโดยหลักที่มีการกล่าวตามหลักที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงไว้เนี่ย ก็จะมีอยู่สองอย่าง ก็คือสมถะกับวิปัสสนา สองอย่างนี้เนี่ยมันมีความต่างกันอย่างไร นะสมถะก็คือ การตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว นะนั้นอาศัยสมาธิ สมาธิเป็นหลักนะก็คือว่าโดยองค์ของเขาเนี่ยก็คือตัวสมาธิ แต่วิปัสสนา ก็เป็นการพิจารณา ความเป็นไตรลักษณ์นะ การพิจารณาความเป็นไตรลักษณ์หรือการพิจารณา รูปนาม รูปและนาม เพราะนั้นเราจะต้องถ้าบุคคลจะเจริญวิปัสสนา ก็ต้องเข้าใจรูปนามด้วย ถ้าเราไม่เข้าใจรูปนาม เราก็จะไม่รู้ว่าเราจะปฏิบัติอย่างไร เราจะเจริญอย่างไร ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะนั้นบุคคลที่จะเจริญวิปัสสนาก็ตาม เจริญสมถะก็ตาม ก็จะต้องมี ความรู้ในสิ่งต่างๆอารมณ์ที่ใช้ในการพิจารณาก็ต่างกัน อารมณ์ที่ใช้ในการพิจารณาก็ต่างกันสมถะ จะมีอารมณ์ ที่สามารถยังให้ ฌานเกิดขึ้นได้เนี่ยมี30มีอารมณ์30อย่าง ส่วนวิปัสสนา มีอารมณ์ก็คือความเป็นไตรลักษณ์ แต่การเจริญวิปัสสนาที่จะไปเห็นไตรลักษณ์เนี่ย จะต้องเข้าใจนามและรูปให้ได้ก่อน แล้วเราจะเข้าใจอย่างไรวันนี้ก็ต้องอธิบายในแต่ละส่วน นะในส่วนเบื้องต้นอาตมาก็จะมุ่งเน้น ไปที่การให้เห็นการเกิดขึ้น ของจิต จิตเกิดขึ้นยังไง อันนั้นเป็นเบื้องต้นของการเจริญวิปัสสนา ซึ่งเป็นส่วนเบื้องต้นที่จะต้องแยกรูปและนามให้ออกจากกันได้ แล้วเราต้องเข้าใจสภาวะเหล่านั้นให้ดี อันนี้คือส่วนที่หนึ่งสำหรับคนที่จะเจริญวิปัสสนา ส่วนสมถะ ก็จะมีการรู้ต้องรู้อารมณ์ ที่เป็นอารมณ์กรรมฐาน จริงๆเนี่ยท่านกล่าวไว้40แต่ที่อาตมากล่าว30เนี่ยหมายถึงอารมณ์ที่สามารถยังให้ ฌานเกิดขึ้นได้เนี่ยมีเพียง30นะมีเพียง30ส่วนอีก10เป็นแค่ยังให้อุปจารฌานเกิดขึ้นได้เท่านั้น ไม่ทำให้ถึงฌาน ไม่ทำให้ถึงฌาน วันนี้ก็จะเน้นเฉพาะตัวอารมณ์30นะอารมณ์30นั้นเป็นเกณฑ์ แล้วก็ การเจริญวิปัสสนาก็คือการแยกรูปแยกนาม นะการแยกรูปแยกนามซึ่งก็จะต้องอาศัย ความเข้าใจใน ความเป็นตัวเราก่อน นะในเบื้องต้นอันนี้เป็นพื้นฐาน สำหรับคนที่จะปฏิบัติแล้วคนที่ยังไม่ได้รับการศึกษาเนี่ยควรจะทราบตัวเราก่อน ว่าตัวเราเนี่ย คำว่าสัตว์เนี่ย จริงๆแล้วมันมีไหม คำว่าสัตว์เนี่ยจริงๆแล้วมันมีไหม คำว่าสัตว์เนี่ย ถ้าว่าโดยสภาวะแล้วไม่มี ไม่มีเลย มีแต่รูปและนามเท่านั้นเอง มีแต่รูปและนาม นะ อาตมาก็จะขอขึ้นกระดานเพื่อให้เรา ได้เห็นภาพไปด้วยนะเพื่อจะให้การบรรยายเนี่ยมันเป็นไปได้โดยง่าย ถ้าโยมหันมาก็จะดีหรือนั่งฝั่งโน้นก็ได้แล้วแต่สะดวก โดยความเป็นสัตว์เนี่ยนี่เป็นอะไรเป็นบัญญัติ คำว่าสัตว์เนี่ย สัตว์บุคคล สัตว์หรือบุคคลเนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ย เป็นบัญญัติ มันเป็นบัญญัตินะให้เราได้รู้ว่าที่เราเรียกกันอยู่ทุกวันเนี่ยผู้หญิง ผู้ชายอันนี้เป็นแค่ชื่อเรียก โดยบัญญัติ ของ สัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็จะอาศัยบัญญัติเนี่ย ยึดติดอยู่ในบัญญัติของตน นะทุกคนก็จะยึดติด นะความเป็นจริงแล้วเนี่ย สัตว์บุคคลเนี่ยไม่มี สัตว์บุคคลไม่มีนะโดยความเป็นสัตว์และบุคคลนี้แล้วเนี่ย โดยสภาวะ ก็มีอะไร มีเพียงแต่ รูป
นาน
นาม เท่านั้นเอง เนี่ยมันอยู่แค่นี้ เรารู้ได้ยังไง เราสังเกตคนที่ตายไปไหม คนที่ตายไปเนี่ยเขาเหลือแต่อะไร
รัก
เหลือแต่ร่างทิ้งเอาไว้บนแผ่นดิน ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ย มันไม่มีแล้ว หายไป ที่เราเรียกว่าจิตวิญญาณใช่ไหมส่วนใหญ่เราจะพูดคำว่าจิตวิญญาณคำคำนี้เนี่ยจิตกับวิญญาณ
คำเดียวกัน
มันเป็นคำคำเดียวกัน นะมันมีความหมายเหมือนกันคล้ายๆกัน จิตกับวิญญาณเหมือนกันเลย แต่คนเนี่ยเอามาประกอบ ทำให้มันฟังดูแล้วพิสดาร
ออกเสียง
ความจริงมันคืออันเดียวกัน จิตกับวิญญาณนะก็คือเป็นนามธรรม รูปก็คือตัวเรานั่นแหละอันนี้คือการแยกออกเราจะแยกมันยังไงนะลักษณะแบบนี้ รูปเนี่ยมันก็คือถ้าว่าโดยลักษณะแล้วคือ คนทั้งหลายเนี่ย จะมีรูปที่เกิดขึ้นในตัวเราเนี่ย ท่านกล่าวว่ามันมี27รูปจริงๆมีทั้งหมด28แต่แต่ละบุคคลเนี่ยจะมี28ไม่ได้เพราะเพศชายเพศหญิง ไม่เกิดพร้อมกัน ก็ต้องแยกออกไปความเป็นหญิงก็เพราะอิทธิลิง อิทธิภาวะรูปที่ปรากฏในสัตว์นั้น ความเป็นบุรุษก็เพราะปุริส รูปนะสภาวะรูปที่เป็นปุริสสภาวะเนี่ยเกิดขึ้นกับสัตว์นั้นบุคคลนั้นก็กลายเป็นบุรุษ หรือเป็นชายไปในลักษณะแบบนี้ เนี่ยจึงต้องเข้าใจว่ารูปเนี่ยมันมีอยู่ในตัวเราทุกคน รูปเนี่ยมันเป็นแค่เป็นรูปธรรม เป็นแค่รูปธรรมเท่านั้นเอง นะ ถ้าใครอยากจะรู้ความพิสดารก็ต้องมานั่งเรียนอภิธรรม ซึ่งมันพิสดารมากแล้วเราจะเข้าใจเลยว่า บุคคลที่มาสอนธรรมให้เรารู้อย่างนี้เนี่ย ไม่มีคนไหนเทียบได้กับพระผู้มีพระภาคของเจ้าแล้วแน่นอน จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ ชั้นไอน์สไตน์ก็ตาม ชั้นอริสโตเติลก็ตาม ไม่มีใคร รู้ได้เท่ากับพระผู้มีพระภาคเจ้า นะแม้กระทั่งไอน์สไตน์เองยังยอมรับ นะยอมรับพระผู้มีพระภาคเจ้า ยอมรับ คำสอนที่พระองค์ทรงแสดง แล้วก็มีการประกาศอยู่ในสมาคมวิทยาศาสตร์โลก ในข่าวที่ไอน์สไตน์ประกาศ ทฤษฎีหลังจากที่ไอน์สไตน์ประกาศทฤษฎีสัมพันธภาพ ไอน์สไตน์พบว่าทฤษฎีสัมพันธภาพที่ตนเองรู้นั้นนะ สอดคล้องกับที่พระองค์ทรงแสดงทั้งหมดเลย ไอน์สไตน์จึงให้ความเคารพอย่างยิ่ง นะเรื่องนี้ถ้าเราไปศึกษาในประวัติลึกๆเนี่ยเราก็จะเห็นได้ ดังนั้นเรามีแค่รูปกับนามเท่านั้นเอง นะสิ่งนี้คือเราต้องเข้าใจว่าตัวเรานั้นมันไม่มีหรอก แต่เพราะ ตัวบัญญัติ เนี่ยมันครอบงำเราอยู่ ว่านี้ชื่อ โต๊ะนี้คือกล้องถ่ายรูปนี้คือภูเขานี้คือรถยนต์ นี้คือ คนนี้นี้คือคนนั้น แล้วมันสัมผัสได้ใช่ไหม มันสัมผัสได้ มันรับรู้ด้วยเสียงได้ มันจึงครอบงำเราอยู่ ครอบงำด้วยบัญญัตินั่นแหละเราไม่สามารถแยกเขาออกมาจาก เราไม่สามารถแยกบัญญัติออกมาโดยความเป็นรูปนามได้ อันนี้มันเป็นความจริง นะมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้กัน ดังนั้นการที่เราจะได้มาปฏิบัติกันคราวนี้เนี่ยพื้นฐานก็คือเพื่อให้เราละความเป็นตัวตน พระองค์เนี่ยประสงค์จะให้เราละความเป็นตัวตน โดยแยกอะไรแยกความเป็นกลุ่มก้อนออกมา ให้มันเป็นอิสระ มันไม่มีอะไรเลยข้างใน มันมีแต่อะไรดินน้ำลมไฟ นะดินน้ำลมไฟเท่านั้นเอง โดยสภาวะ สัตว์บุคคลเนี่ยโดยสภาวะมีแต่รูปและนามเท่านั้น ทีนี้โดยลักษณะของรูปกับนามเนี่ยมันเกิดขึ้นมันมีความสัมพันธ์กันอย่างมากเลย มีความสัมพันธ์กันอย่างมาก ความสัมพันธ์กันคือสัตว์ทั้งหลายเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีกรรมชรูปของตนเนี่ยที่เราสร้างไว้เนี่ยมันเกิดขึ้น กรรมชรูปที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีอะไรบ้าง นะกรรมชรูปรูปเนี่ย ที่เกิดจากกรรม กรรมที่สัตว์นั้นสร้างเนี่ยกรรมนั้นคืออะไร คือตัณหาโยม ตัณหาคือความอยากของเรานั่นแหละ เราอยากจะเห็น นะความอยากตัณคือเกิดจากกรรมก็คืออะไร คือตัว ตัณหา ตัวตัณหาตัวนี้แหละมันเกิดขึ้นมันอยากอะไรอยากเห็นเราอยากเห็นอะไร อยากเห็นสิ่งดีๆสิ่งสวยๆงามๆใช่ไหม ความอยากนี้เนี่ย ปัญหาคือ อยากเห็น ความอยากเห็นเป็นเหตุให้เกิดอะไร ความอยากตัวนี้เนี่ย พอมันเกิดขึ้นเนี่ยเราอยากเห็นเราเกิดมาตื่นขึ้นมาเราตื่นจากที่นอนเนี่ยเราก็อยากเห็นอยู่แล้วใช่ไหม โดยธรรมดาเราก็อยากจะเห็นพอเราเห็นสิ่งที่สวยงามเราก็อยากจะมอง อันนี้เป็นธรรมดาของจิตเมื่อมันเกิดตัณหาขึ้นมีความอยากเห็นมันก็เป็นเหตุให้เกิดขึ้นมาให้เกิดรูปตัวนี้ขึ้นมาก็คือจักขุประสาทก็คือตา นี่เราจะแยกให้เห็นกันก่อนนะ อันที่สองอยากได้ยิน เป็นเหตุให้เกิดอะไร ให้เกิด โสตประสาท มันเกิดจากกรรมนะโยมตาก็เกิดจากกรรม หูก็เกิดจากกรรม นะพอเราอยากได้ยินเวลาใครชมเราหน่อยเราชอบไหม ชอบเวลาคนด่าเราเราชอบไหมชอบใช่ไหมอะไรเกิดขึ้น อกุศลมันก็เกิดขึ้นมันก็เป็นเหตุให้เราได้ ประสาทพวกนี้เกิดขึ้นนะไอ้กรรมชรูปพวกนี้มันเกิดขึ้นมันเป็นรูปที่เกิดจากกรรมทั้งหมด เราอยากได้อะไร ได้กลิ่น มันเป็นเหตุให้เกิดอะไรบ้างฆานะประสาท ก็คือจมูก เพื่อเราจะได้ดมกลิ่นเราชอบใช่ไหมกลิ่นหอมน้ำหอม อะไรก็แล้วแต่หอมหอมดอกไม้มีกลิ่นหอมเราชอบหมดเลย มันเป็นปัจจัยให้จมูกเกิดขึ้นเท่านั้นแหละ พวกนี้มันเป็นไป ในวัฏฏะทั้งหมดแล้วก็เราอยากได้อะไรได้รส ก็เป็นเหตุให้อะไร ให้เกิดชิวหาประสาท ก็คือลิ้น เกิดขึ้น นะเราอยากกินอาหารอร่อยอร่อย ชอบผลไม้รสหวานหวานอร่อยอร่อยเราก็อยากกินไอ้ความอยากที่เราสัมผัสเขาแล้วนั่นแหละ มันเป็นปัจจัยให้ กรรมชรูปเกิดขึ้นในอนาคตเหมือนกับตัณหาเป็นปัจจัยต่ออุปาทานความยึดมั่นมันเกิดขึ้น อุปาทานจึงเป็นเหตุให้เกิดภพ เมื่อมีภพเกิดขึ้นชาติก็เกิดขึ้นชาติการเกิดก็เกิดขึ้น ในลักษณะนั้น แล้วอีกอันหนึ่งก็คืออยากได้สัมผัส เป็นเหตุให้อะไรให้กายประสาทเกิดขึ้น ก็คือกายของเรานั่นแหละ เกิดขึ้น กายประสาททั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือร่างกายของเราเกิดขึ้นมาเนี่ยเกิดขึ้นจากกรรมเพราะเราต้องการอะไรสัมผัส สัมผัสที่อ่อนนุ่ม ที่เย็นร้อน นะที่แข็งแข็งอ่อนๆพวกนี้มันเกิดขึ้นมันเป็นจากความอยากได้ของเราเวลาเราได้สัมผัสนุ่มๆใส่เสื้อผ้าที่มีผิวละเอียด เราก็จะรู้สึกดีใจ กับผิวสัมผัสนั้น เราอยู่ในอากาศที่ พอดีพอดีไม่ร้อนเกินไป ไม่หนาวเกินไป เราก็รู้สึกดีใจเราก็รู้สึกยินดี อย่างเรามาในสถานที่นี้เนี่ยสถานที่นี้อากาศดี ทุกคนก็รู้สึกดีใจ อันนี้เป็นธรรมดาของสัตว์ เพราะ เราได้รับ เรามีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่ในตัวเรามันเป็นธรรมชาติของสัตว์ที่จะต้องรับอารมณ์พวกนี้ เพราะมันเกิดจากกรรม ห้ามได้ไหม
อืม
ห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ได้ทั้งหมดเลย แม้กระทั่งการเห็นเราก็ห้ามไม่ได้ เราจะหลับตามันยังไงมันเริ่มตาเมื่อไหร่ก็เห็นเมื่อนั้นแหละ
คือ
ใช่ไหมล่ะ นี่คือความเป็นจริง สิ่งเหล่านี้เราจึงต้องรู้ว่านี้มันเกิดจากกรรมการที่เราเกิดขึ้นมาเนี่ยเราต้องรับผลของกรรมอย่างที่เราบอกว่าเกิดมาเนี่ย เพื่ออะไรชดใช้กรรมโยมพูดผิดหรือพูดถูก
ไม่รู้ว่ากรรมมันเกิดขึ้นแล้วสร้างกรรมใหม่ให้ดีขึ้นแล้วก็
เราไม่ได้เกิดขึ้นมาใช้กรรมนะ
รับรู้ว่า
เราเกิดมาเพราะปัจจัยของกรรม แต่เมื่อวิบากมันส่งผลก็ให้เพียงแต่กำหนดรู้ว่าอันนี้เป็นผล จากกรรมในอดีต การที่เราได้เห็นสิ่งที่ดี การที่เราได้ยินสิ่งที่งามสิ่งที่ไพเราะอ่อนหวาน อันนั้นก็เกิดจากกรรมดี การที่เราได้ยินเสียงที่ไม่ดีไม่ไพเราะไม่สนอหูก็เกิดจาก
กรรม
อกุศล อกุศลกรรม ให้เราได้รับผลนั้นให้เราได้ยิน เพราะอะไรเพราะมันมีตัวอยากอยู่ วิปัสสนาเนี่ยจะต้องเข้าใจตัวอยากตัวนี้ให้ได้